ดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป Pick a Deck นะมาให้เล่นกันนะคะในหัวข้อสนุกสนุกนะซึ่งหัวข้อนี้จริงๆได้มาจากการฟังเพลงอ่า Obsessed นะคะของมาลายเนาะแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออมาดูกันเนาะว่าแบบจะมีใครเนี่ยที่เขาแบบหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณอยู่หรือเปล่านะคะมีกองไพ่ไหมเลยด้วยกันทั้งหมด สามกองนะคะกองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามนะก็ขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะแล้วก็นึกถึงตัวเองนะไม่ต้องนึกถึงใครเลยนะคะว่าแบบมีใครที่เขาแบบหลงไหลคลั่งไคล้คุณอยู่นะคะตอนนี้เนาะมาดูกันว่าแบบเขาเป็นใครนะคะก็ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะก็คือกองนี้ โอเคเราเริ่มกันนะว่าเขาเป็นใครนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะไปดูกัน ชึบ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะกองที่หนึ่งเนาะโอเค มาดูกันมาดูกันเดี๋ยวก่อนจะไปดูนะคะขออนุญาตดู ลัคนาราศีนะ ของคุณนะคะไม่ก็เขาเนาะว่า อยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะมี เมถุนตุลกุมราศีมีนนะคะราศีธนูราศีกุมนะ มีนกรกฎพิจิกแล้วก็กันนะคะมีเมถุนตุลกุมนะมีนกรกฎพิจิกนะคะกุมกันแล้วก็ธนูนะคะมีเลขสิบแปดเลขยี่สิบเอ็ดเลขสี่สิบเลขยี่สิบสามเลขสามสิบเก้าแล้วก็เลขสองนะคะเป็นวันเกิดนะเป็นวันเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยขอดูหน่อยใคร ที่ หลงไหลนะคะหรือว่าคลั่งไคล้ในตัวของคนที่เลือกกองที่หนึ่งอยู่ตอนนี้นะไปดูกัน คนนี้เป็นคนไกลนะคะเป็นต่างชาติต่างภาษาจะเป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณได้นะตัวตนของเขานะคะเป็นคนที่ค่อนข้าง เอ่อเปิดตัวเองมากๆนะคะไม่ได้คอมมิชเมนต์กับใครง่ายนะสำหรับคนนี้แล้วก็จริงๆคนคนนี้ที่เขาหลงไหลในตัวคุณเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่เขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกดีกับคุณรู้สึกชอบรู้สึกถูกชะตานะคะนะเอออาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักหรือว่าเคยแบบโกหกหลอกลวงคนอื่นมาก่อนก็ได้นะสำหรับคนนี้นะคะเป็นคนที่ภายนอกดูดีมากนะคะตัวตนของเขาจะค่อนข้างดูดีดูนิ่งดูเข้าถึงยากนะคะดูมีรสนิยมนะสำหรับคนนี้แล้วก็คนคนนี้จะเป็นคนที่แอนรู้สึกว่าค่อนข้างเกินความคาดคาดหมายอ่ะของคุณนะคะคุณอาจจะไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเป็นคนนี้หรอที่เขาแบบหลงไหลคลั่งไคล้ฉันอยู่อะไรประมาณนี้เนาะมาดูเพิ่มกันอีกนะคะเกี่ยวกับคนคนนี้เนาะว่าไพ่ไม่อยากจะบอกเกี่ยวกับเขาอีกนะคะเป็นคนชอบฟังเพลงนะ เป็นคนผมสั้นนะคะนะสำหรับคนนี้รักสัตว์เนาะบางคนอาจจะเลี้ยงสัตว์ก็ได้นะคะนะอายุมากกว่านะ เที่ยวเก่ง แล้วก็อ่ะอีกอันนึง เป็นคนติดบ้าน เอ๊ะ เที่ยวเก่งกับติดบ้านนี่มันแปลกๆเนาะ โอเค อาจจะมีสองคนก็ได้ เออ มาดูกันว่า ไพ่มีอะไรจะบอกนะ เกี่ยวกับคนคนนี้อีกนะคะ เป็นคนที่อาจจะแบบมีเรื่องราวผิดหวังเสียใจในอดีตนะคะ อาจจะเคยทำผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมีความผิดหวังเสียใจในเรื่องของชีวิตของเขาก็ได้นะคะนะสำหรับคนคนนี้เนาะอืมแอนรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งฉลาดมีคุณภาพนะคะ มีความสามารถนะสำหรับคนคนนี้นะคะนะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเคยพบเจอกับปัญหาอุปสรรคในชีวิตมาเนาะ แต่เขาก็เป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็สามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาในชีวิตทั้งหมดอะมาได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ มาดูกันคนนี้เป็นใคร คนที่เขาเนี่ยหลงไหลนะคะ คลั่งไคล้นะ ในตัวของคนที่เลือกกองที่หนึ่งอยู่ตอนนี้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นใครขอดูหน่อย ในเหรียญ คนนี้จะเป็นธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรเนาะ อาจจะเป็นคนที่อายุ ยี่สิบห้า อัพนะ ผิวขาวนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่ง มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เป็นคนที่ชอบลงทุนเนาะ เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงค่อนข้างยากนะคะ มีความสม่ำเสมอในตัวเองเนาะ บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณเจอกับเขาผ่านเรื่องการงาน เรื่องการเรียนอะไรเงี้ยได้นะคะ สำหรับคนนี้บางคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วนะคะนะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว คนนี้หน้าตาดีนะ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็น่าจะค่อนข้างมีคนชื่นชม หรือว่าชื่นชอบเขาแบบประมาณนึงเลยนะคะ สำหรับตัวคนคนนี้นะ แล้วก็ ให้มาขึ้นมาเดอะซันนะคะ พร้อมกับหกไม้ คือค่อนข้างมีออร่าในตัวเองนะ บางคนอาจจะแบบถ้ามีสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์นะ ก็ค่อนข้างฮอตในสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะ คืออาจจะมีแบบ follower ติดตามค่อนข้างเยอะเนาะ จริงๆเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ลึกๆนะคะ ถ้าเกิดได้รู้จักเขาแล้ว เขาจะเป็นคนที่บางคนหน้ากลมนะ ยิ้มเก่งนะคะ แล้วก็ถ้าได้รู้จักจริงๆ อาจจะค่อนข้างมีความขี้เล่นชอบแกล้งอะไรเงี้ยนะคะ ได้เนาะสำหรับคนคนนี้นะ แต่ไพ่ขึ้นเดอะซันอะคือมีความโดดเด่นนะคะ อยู่ในที่ที่เขาอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับคนคนนี้นะ แต่ว่าเขาเนี่ยน่าจะเคยผ่านเอ่อ ชีวิต ที่มีปัญหามา บางคนนะคะ อาจจะผ่านในเรื่องของความเจ็บช้ำเสียใจในเรื่องของความสัมพันธ์มาได้ บางคนอาจจะเคยประสบกับเอ่อเขาเรียกว่าปัญหาทางสุขภาพนะคะ ที่หนักหนาสาหัสมาก็ได้นะสำหรับคนคนนี้นะคะ ที่เห็นเนาะ เพราะว่าเหมือนเขาอาจจะเคยแบบเจ็บช้ำเสียใจหรือ ผ่านประสบการณ์ที่อาจจะอุบัติเหตุหรือว่างานผ่าตัดใหญ่ๆมาได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนคนนี้ ขอดูหน่อยว่าทำไมคนคนนี้นะคะเขาถึงได้เข้ามาแบบ หลงไหลนะหรือว่าคลั่งไคล้นะคะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะขอดูหน่อย เอาจริงๆอารู้สึกว่าตัวคุณเองน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เข้าถึงยากนะอันที่หนึ่งนะคะเป็นคนฉลาดเป็นคนเก่งเป็นคนที่อยู่ด้วยตัวเองได้นะคะเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆน่าจะค่อนข้างยากระดับหนึ่งในการเข้าหานะคะนะตรงนี้มันก็เลยทำให้เขาชอบนะคะคุณดูเป็นคนที่ไม่ได้ไปเรื่อยอะ่ะเออแบบกับคนอื่นอะ่ะคือไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้คุณดูเป็นคนที่แบบถ้าคุณไม่ชอบก็คือไม่ชอบก็คือไม่เอานะคะไม่ต้องเซาซีนะมีความแบบชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วคุณเป็นคนที่พูดจาตรงนะเป็นคนที่แบบวางแผนค่อนข้างเก่งในเวลาเดียวกันน่ะคุณมีบุคลิกถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันกับคุณคุณก็ค่อนข้าง nice ค่อนข้างแบบดูแลดีถ้าเป็นเพื่อนเนี่ยคุณจะ take care ดูแลดีมากๆนะคะนะเออแต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะถ้าใครก็ตามที่เข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาชอบคุณแล้วคุณไม่ชอบเงี้ยคุณก็ปฏิเสธคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบให้ความหวังลมๆแล้งๆอ่ะเออมันเลยทำให้เขาชอบนะคะบุคลิกของคุณตรงนี้บางคนคุณหน้าตาดีด้วยนะคุณค่อนข้างมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะนะเออมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างชอบหลงไหลคุณถามว่าเขาจะทำอะไรไหมกับการที่เขาหลงไหลในตัวคุณนะคะนะตรงนี้จริงๆบอกเลยว่าเขาจะทำนะคะ เขาจะมีการ take action นะคะเข้าหาคุณแน่นอนสำหรับคนนี้เนาะคุณอาจจะเห็นเขาเป็นไนท์เหรียญนะใบแรกนะคะคือเขาอาจจะดูนิ่งๆเนาะแต่พอเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แล้วอ่ะคนนี้จะ take action นะคะในการเข้าหาคุณเขาอาจจะมีการกระทำบางอย่างนะคะในการที่เข้ามาหาคุณเข้ามาพูดคุยกับคุณเข้ามาทำความรู้จักนะคะหรือมีการแบบการแสดงออกบางอย่างอะว่าเขาชอบเขาสนใจคือคนนี้จะไม่ได้อยู่นิ่งๆนะคะนะเออจากที่เห็นว่าเออเขาอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆดูแบบไม่ได้อะไรนะคะนะแต่ว่าพอมันเป็นคุณนะเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาต้อง take action เขาต้องเข้าหาคุณถ้าเขาสนใจคุณเนี่ยเขาต้องเริ่มต้นนะในการที่จะทำความรู้จักคุณถ้าจะรอให้คุณหันมาสนใจเขาเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากเพราะว่าเพราะว่าลักษณะของคุณเป็นควีนดาบเนาะคนที่เลือกกองนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ผ่านความผิดหวังเสียใจมาเยอะในเรื่องของความสัมพันธ์ในบางคนอาจจะเป็นม่ายนะคะเคยแบบผ่านประสบการณ์รักที่แย่ๆมาเนาะหรือว่าชีวิตคุณอาจจะสอนอะไรคุณหลายๆอย่างจนคุณรู้สึกว่าแบบ คุณอยู่คนเดียวได้ไม่เป็นไรคุณแบบโอเคแล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบใจง่ายนะต้องบอกอย่างนี้นะคะมันก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่าถ้าจะรอให้คุณเข้าหาน่าจะไม่มีวันนั้นแน่ๆเขาก็เลย ทำงาน take action ในการเข้าหาคุณในการแสดงออกหรือว่าบางคนอาจจะมาแบบ บอกชอบเลยก็ได้นะคะตรงนี้แต่แอนรู้สึกว่าก่อนที่เขาจะเข้าหาคุณหรือว่า ก่อนที่เขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณอ่ะมันเป็นมันเป็นช่วงที่เขาน่าจะคิดดีแล้วนะคะว่าเขาอยากจะเข้าหาคุณหรือว่าเขาอยากจะทำความรู้จักกับคุณจริงๆจริงๆคนนี้เขารู้นะวิธีในการที่จะได้คบกันกับคุณเนี่ยเขาต้องสม่ำเสมอเขาต้องอดทนเขาต้องพยายามเขาต้องชัดเจนว่าเขาชอบคุณจริงๆเขาสนใจคุณจริงๆแล้วเขาต้องแสดงความมั่นคงให้คุณเห็นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ามาลอยๆคือคนนี้เขารู้ว่าคุณไม่เอาแน่ๆนะคะเขาค่อนข้างรู้นิสัยคุณนะสำหรับคนนี้นะคะแล้วก็แอนรู้สึกว่ามันมีโอกาสที่เดี๋ยวเขาจะ make a move นะคะในการที่จะเข้ามาหาคุณด้วยนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะก็เตรียมตัวให้ดีเนาะเออคนที่เขาหลงไหลคลั่งไคล้คุณเนี่ยกำลังจะเข้าหาคุณนะโอเคจบไปแล้วเราไปต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะว่า ใครนะคะที่เขาแบบหลงไหลคลั่งไคล้นะในตัวคนที่เลือกกองที่สองอยู่ตอนนี้เนาะไปดูกัน ดูกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะคือกองนี้นะว่าใครนะคะที่เขากำลังแบบหลงไหลคลั่งไคล้นะคะในตัวคุณอยู่เนาะขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณนะคะไม่ก็เขาเนาะมีราศีตุลนะคะราศีเมษสิงห์ธนูมีราศีมังกรนะคะราศีสิงห์นะพฤษภตุลนะคะแล้วก็ราศีมีนนะคะมีตุลนะเมษสิงห์ธนูนะคะมังกรเนาะพฤษภตุลมีนนะคะแล้วก็สิงห์นะมีเลขสิบเก้าเลขสามสิบเจ็ดเลขสิบเจ็ดนะคะเลขสี่แล้วก็เลขยี่สิบสี่มีเลขหกด้วยนะเป็นวันเกิดนะคะเป็นวันเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยมาดูกันว่าคนที่เขาแบบหลงไหลคลั่งไคล้นะคะคนที่เลือกกองที่สองอยู่ตอนนี้นะคนคนนี้เขาเป็นใครไปดูกัน อืมเป็นคนที่มีความเป็นคู่กับคุณนะคะอาจจะแบบมีความเป็น soulmate เนาะคุณกับเขามีความชอบอะไรเหมือนกันคล้ายกันนะคะ past love ขึ้นมาบางคนน่ะเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าคนคุยเก่าหรือบางคนน่ะอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักในอดีตอยู่แล้วนะคะคือรู้จักคนนี้อยู่แล้วเนาะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะแล้วก็น่าจะค่อนข้างมีคนชอบหรือว่าสนใจคนคนนี้เยอะนะ มาดูกันอีกนะคะเป็นคนชอบเดินทางนะไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่นะคะเป็นคนมีฐานะนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะแล้วก็บางคนเขาอาจจะเคยเป็นม่ายมีลูกแล้วนะหรือบางคนเขาจะแบบ มีมีมีความนิสัยเด็กอะ อยู่ในตัวเองนะคะมาดูกันว่า คนนี้เป็นใครเพิ่ม ขอดูเกี่ยวกับตัวตนของคนคนนี้หน่อยค่ะ เป็นคนเอาแต่ใจนะคะนะเป็นคนมีรักยิ้มนะสำหรับคนคนนี้ชอบเที่ยวกลางคืนญี่ปุ่นนะบางคนเขาอาจจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะมีสัญชาติเชื้อชาติญี่ปุ่นก็ได้หรือในบางคนเนี่ยเขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นก็ได้นะผิวสองสีนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะแล้วก็เป็นคนเพื่อนน้อยนะ โอเคมาดูกันเพิ่มอีกนะคะเกี่ยวกับคนคนนี้นะว่าไพ่มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเขานะมาดูกัน เจ้าสำราญเห็นไหม เป็นคนชอบเที่ยว ชอบ hang out ชอบปาร์ตี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนาะ เออ มีวงสังคมของเขาประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่สดใสร่าเริงนะสำหรับคนคนนี้นะคะ ดูสดชื่นอยู่ตลอดเวลานะ เป็นคนใจดีใจบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนาะ แล้วก็เป็นคนที่แอนรู้สึกว่า คือเขาอะไม่ว่าจะเริ่มต้นทำอะไรชีวิตเขามีความโชคดีในการที่เริ่มต้นทำสิ่งนั้นอยู่เสมอนะคะพอดูหน่อยนะคะว่าคนนี้เป็นใครเนาะ คนที่หลงไหลนะคะ คลั่งไคล้ คนที่เลือกกองที่ กองที่ สองอยู่ตอนนี้ขอดูหน่อยค่ะ ควีนดาบ โอเค คนนี้จะเป็นธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ เป็นม่ายผ่านการหย่าร้างมาได้เนาะ เป็นคนที่ ผิดหวังเสียใจ เจ็บช้ำในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเคยมี เขาเรียกว่าการผ่าตัดเนาะ หรืออุบัติเหตุรุนแรงมาก็ได้นะคะ เป็นคนฉลาดเนาะ เป็นคนรักใครรักจริงนะคะ เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาเนาะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเด็ดขาดในตัวเองนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ อืมเป็นคนที่แอนรู้สึกว่าบางคนเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนก็ได้นะ เป็นแพทย์พยาบาล เป็นผู้ช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยสิบดาบนะคะ เป็นทหารตำรวจอะไรพวกนี้ก็ได้นะสำหรับคนคนนี้เนาะ แต่ว่าเหมือนผิดหวังมาเยอะนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะของเขานะ แล้วก็เป็นคนใจดีใจบุญชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ เห็นคนตกทุกข์ได้ยากคนนี้จะแบบเป็นคนที่ยื่นมือ ให้การช่วยเหลืออยู่เสมอ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างมีอนาคตวางแผนอนาคต บางคนเขาเป็นต่างชาตินะคะ ต่างภาษาเนาะ หรือเป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณได้นะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ ขอดูหน่อยว่า ไพ่มีอะไรจะบอกนะ เกี่ยวกับคนคนนี้เพิ่มเติมอีกนะคะ ขอดูหน่อย เนี่ยน่าจะผิดหวัง น่าจะเป็นคนที่เจอกับรักสามเศร้า เจอกับ third party นะคะ เจอกับความทุกข์ใจเสียใจในเรื่องของความรักมาเยอะ อาจจะเคยมีความรักแล้วคนรักของเขาอะแบบเหมือนแบ่งใจให้กับคนอื่น หรือคนที่เขาคบอาจจะปันใจไปมีคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คนนี้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ จริงๆเขาหน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่ง มีคนให้การยอมรับเขาเยอะนะสำหรับตัวของเขานะคะ ขอดูหน่อยว่าทำไมคนนี้เขาถึงหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะคะนะ อืม คุณเป็นคนที่ เขาคิดถึงนึกถึงอยู่ตลอดเวลาอยากเจอ กองนี้มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นคนเก่านะคะ เหมือนคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนคุยหรือว่าคนเคยคบของคุณนะ แล้วความสัมพันธ์มันอาจจะเคยจบไปแล้วนะคะนะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเฮิร์ตได้นะ เพราะไพ่มันเป็นสิบดาบเนาะเขาอาจจะเป็นคนที่เคยดูแล take care คุณห่วงใยคุณมากๆ รักคุณสุดๆไปเลยประมาณนี้เนาะ แต่ว่ามันอาจจะทำ คือเหมือนมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจบกันไปนะคะ ตรงนี้ได้นะ ในบางคนนะ อืม คือ แอนขออ่านสองกรณีนะคะ กรณีแรกเลยอ่ะคือสาเหตุที่คนคนนี้เขาหลงไหลคลั่งไคล้คุณน่ะ เพราะว่าถ้าเป็นคนเก่าเนาะ เหมือนเขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันวนเวียนกลับมาเจอกัน เพราะทุกครั้งที่เขาได้อยู่กับคุณน่ะ ต่อให้มันมี moment ที่ทุกข์อ่ะ มันก็มี moment บาง moment ที่เขามีความสุขนะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าตอนที่เขาคุยกับคุณหรือว่าได้คบกับคุณน่ะ เขามีความสุขมาก เขาเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนมันมีแรงพลังใจอะในการที่ทำให้แบบชีวิตอยู่ต่อนะคะ ประมาณนี้เนาะ มันก็เลยทำให้แบบเออเขาชอบคุณนะคะ เขาเขาแบบสนใจคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ กับกรณีที่สอง ถ้าไม่ได้เป็นคนเก่าอะ คนเนี้ยเหมือนพอเขาได้เจอคุณแล้วเขาได้เห็นคุณอะคุณมีบางอย่างที่คล้ายๆคนเก่าๆของเขานะคะ แบบอาจจะมีนิสัย อาจจะมีหน้าตาบางอย่างที่คล้ายนะคะ มันก็เลยทำให้เขาแบบเหมือนสะดุดแล้วก็อาจจะแบบ เอ๊ะ คนนี้ทำไมแบบเหมือนคนแฟนเก่าเขาจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนคุณทำให้เขานึกถึงคนเก่าๆของเขานะคะ ตรงนี้เนาะ เออ แล้วยังไงต่อนะคะ ขอดูหน่อยนะ อืม ซึ่งคนคนนี้แอนรู้สึกว่า คือคุณน่ะ น่าจะ พอได้เจอหรือว่าได้คุยอ่ะ คือเขาค่อนข้างรู้สึกแบบใช่มากคนนี้แบบถูกสเปคถูกใจหมดทุกอย่างนะคะนะ คุณเป็นคนที่แบบเขาชอบเลยนะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็อยากที่จะรู้จักนะคะ อยากที่จะเข้าหา อยากที่จะแบบมีความสม่ำเสมอ ถ้าเป็นคนเก่าอ่ะ เหมือนเขาเองก็อยากที่จะ แบบวนเวียนได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าการที่ได้คุยกับคุณมัน happy มันมีความสุขนะคะ แล้วมีโอกาสที่คนนี้จะมีการทักมาด้วยนะ เพราะไพ่เป็น Knight ดาบนะคะ จะมีการทักมาพูด ทักมาคุย หรือว่าวนเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับคนคนนี้นะ ขอดูหน่อยว่า เขาจะ take action อะไรอีกไหมคะ ขอดูหน่อย คือแอนรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะ take action ในการเข้าหาคุณนะคะ แต่มีความเป็นไปได้ที่ตัวคุณเองอ่ะอาจจะ ไม่ได้รู้สึกเหมือนที่เขารู้สึกนะคะ ตรงนี้เนาะเออเหมือนคุณอาจจะนิ่งใส่เขาอะค่ะในในตอนที่เขาแบบเข้าหาเนาะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกผิดหวังกับการที่เขาเข้าหาคุณแล้วคุณแบบไม่ตอบสนองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนนี้ไม่ใช่คนเก่าหรือบางคนแบบไม่ได้มีคนเก่าเนาะคือคนคนนี้เขาจะ take action ในการเข้าหาคุณนะคะ เพราะเขารู้สึกชอบคุณเนาะรู้สึกดี ก็มีการเข้าหาแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะ ไม่ได้ตอบสนองอะไรใดๆกับเขาเลย คือคุณนิ่งนะคะ คุณไม่ได้สนใจเขานะคะ ซึ่งมันจะทำให้เขาอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างรู้สึกอึดอัดแบบ ไม่น่าเลย ไม่น่าทักเลย ไม่น่าติดต่อไปเลย ไม่น่าเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็บางคนน่ะ คือตัวคุณเองอ่ะ อาจจะได้มีคนคุยใหม่ หรือเขาอาจจะได้ไปรับรู้ก็ได้ว่าตัวคุณเองอาจจะมีคนคุยใหม่หรือในบางคนนะคุณอาจจะมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยทำให้เขาแบบยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ว่าแบบไม่น่าทักมาเลยนะคะ ประมาณนี้ได้เนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็จบไปแล้วเนาะโอเค ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามนะ อาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะคะ ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกเนาะโอเค ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายต่อกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะก็คือกองนี้เนาะโอเค เมื่อกี้แบบฝนตกหนักมากนะคะ พยายามแบบพูดเสียงดังนะคะ สู้กับเสียงฝนเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจนะคะว่าคลิปมันแบบรบกวนหรือเปล่าเนาะเสียงถ้าเกิดว่าเสียงมันรบกวนเยอะยังไงก็แจ้งอีกทีนึงนะคะนะเออจะได้ลองแก้ไขคลิปดูนะ <laughs> ถ้าทำได้นะคะ มาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคุณนะคะ ไม่ก็คนที่แบบ <coughs> หลงไหลคลั่งไคล้นะ คนที่เลือกกองที่สามอยู่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นชาวราศีกุมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ ราศีมีนนะ ราศีพฤษภราศีกุม แล้วก็ราศีธนูนะคะ มีกุมนะ เมถุนตุลมีนนะคะ มีราศีธนูนะ แล้วก็ราศีพฤษภมีเลขสิบสี่เลขหกเลขเจ็ดเลขยี่สิบสามเลขสามสิบเก้าแล้วก็เลขสองนะคะ เป็นวันเกิดนะ เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย ขอดูหน่อยว่า คนที่เขาหลงไหลคลั่งไคล้นะคะ คนที่เลือกกองที่ สามอยู่ตอนนี้นะ คนคนนี้เป็นใคร ว้าว คนนี้น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกนะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ เป็นลักษณะของคนนิ่งนะ มีความเป็นแม่สูงหรือว่าค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ คนคนนี้มีโอกาสที่ตัวเขาเองเนี่ยจะชวนคุณไปเดทเนาะ หรือว่ามีโอกาสที่คุณจะได้ไปเดทกันกับเขา ได้ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงกับเขานะคะนะ อืมคนนี้เป็นคนที่เพื่อนเยอะค่อนข้างสนุกสนานร่าเริงนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาจริงๆเนาะ อืม เป็นคนที่แอนรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณได้เจอคุณจะค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับคนคนนี้นะ คุณจะไม่คาดคิดนะคะว่าแบบเอ้าคนนี้หรอที่แบบหลงไหลคลั่งไคล้ฉันอยู่นะ คนนี้เป็นลูกคนเดียวนะคะ เป็นนักวางแผนนะ ตัวเล็ก จีนนะคะ จะลูกครึ่งจีนหรือว่ามีเชื้อสายจีนรวมถึงก็จะพูดภาษาจีนก็ได้นะ แล้วก็ผมดำนะคะ คนนี้นะ นักศิลปะอาจจะชอบงานอาร์ตงานศิลป์นะคะ งานศิลปะได้นะสำหรับคนคนนี้นะคะ ขอดูเพิ่มเกี่ยวกับคนคนนี้เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรจะบอกเนาะ กับคนนี้เพิ่มเติมนะคะ มาดูกัน เป็นคนชิลๆง่ายๆนะคะ สบายๆเนาะไม่ค่อยแบบซีเรียสจริงจังกับชีวิตเยอะ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานเนาะบางคนอาจจะเป็นนักบินก็ได้นะ หรืออาจจะแบบ มีการเดินทางไปต่างประเทศบ่อยก็ได้นะคะสำหรับคนนี้เนาะเป็นคนที่แอนรู้สึกว่าเขาค่อนข้างน่าจะใช้พลังงานเยอะนะคะ ในการเรียนในก็ในแล้วก็ในการทำงานเนาะก็เลยทำให้คนคนนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในการพักผ่อนได้เนาะแล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาดนะคะอืมมาดูกันคนนี้เป็นใครนะ คนที่เขาหลงไหลคลั่งไคล้นะคะ คนที่เลือกกองที่สามอยู่ตอนนี้เนาะขอดูหน่อยนะคะว่าเขาเป็นใครนะ มาดูกัน โอเค คนนี้โสด เป็นคนไกล เป็นต่างชาติต่างภาษา เป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณได้นะคะ เป็นคนที่ชิลๆสบายๆนะคะ อาจจะ อชอบเดินทางเนาะ หรือเขาทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางก็ได้นะคะนะสำหรับคนนี้เนาะ เออ อาจจะเป็นพ่อค้านักลงทุนอะไรประมาณนี้ได้เนาะ เป็นคนที่มีฐานะ มีความมั่นคงในตัวเองนะคะสำหรับคนนี้เนาะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภอ่ะขึ้นค่อนข้างชัดเนาะ คือคนนี้แอนรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอบอุ่น เป็นคนที่ใจดีนะคะ บางคนอ่ะอาจจะเป็นคนที่แบบ แม่หวง เออแบบอาจจะค่อนข้างรักแม่มาก หรือว่าเขาใช้ชีวิตวัยเด็กจนโตเนี่ยมากับคุณแม่ของเขาคนเดียวได้นะคะสำหรับคนนี้เนาะ แล้วเป็นอะไรที่แอนรู้สึกว่าเขาค่อนข้างรักคุณแม่ของเขา แล้วแม่ของเขาเนี่ยก็หมายถึงตัวเขาก็รักคุณแม่ แล้วคุณแม่เขาก็ค่อนข้างห่วงเขามากนะคะ แบบห่วงมากคนนี้แบบหัวแก้วหัวแหวน เพราะว่าไพ่มันเป็นแบบลูกคนเดียวเนาะ คนนี้ยิ่งเป็นลูกคนเดียวแล้วเขาค่อนข้างแบบมีฐานะ มีอะไรก็ตามที่มั่นคงหมดแล้ว แม่เขายิ่งห่วงมากๆนะคะ ดูแลเหมือนไข่ในหินเลยนะสำหรับคนนี้ แล้วก็แม่ของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเปย์ดูแล take care ลูกคนนี้มากๆ คือไม่ว่าคนนี้ต้องการอะไรแม่เขาแบบจัดให้หมดทุกอย่างนะคะนะสำหรับคนคนนี้เนาะที่ขึ้นมาบางคนน่ะคุณกับคนนี้มีอายุต่างกันนะคะ อาจจะมีอายุต่างกันแบบ ห้าถึงสิบ ปีนะคะ ได้นะสำหรับคนคนนี้เนาะคือแอนเห็นพลังงานของความอบอุ่นของความที่แบบ มีครอบครัวที่น่ารักนะคะ แม้กระทั่งต่อให้เขาเองจะเป็นคนที่อยู่กับแม่เขาก็ตามอ่ะแต่แม่เขาก็ดูแล take care มากๆ แบบดูแลไม่ให้ขาดเลยนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะอืมมาดูกันอีกเกี่ยวกับตัวตนของเขานะคะ ว่าไพ่อะไรจะบอกเนาะเกี่ยวกับคนคนนี้เพิ่มเติมอีกบางคนเขาจะทำงานเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงบางคนทำธุรกิจส่วนตัวนะของตัวเองนะคะนะตรงนี้เนาะคุณมีโอกาสได้เจอกับเขาผ่านการเดินทางไปต่างประเทศไปต่างจังหวัดนะคะ ผ่านการ หากคุณได้ไปงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์งานเฉลิมฉลองบางอย่างนะคะ ของเพื่อนนะหรือว่า ของในเครือญาติพี่น้องก็ได้ แล้วก็ทำให้ได้เจอกับคนคนนี้นะคะขอดูหน่อยว่าทำไมคนคนนี้เขาถึง ได้มาหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณนะคะ เขาชอบนะ ความที่คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย คุณดูอบอุ่นนะคะ ดูเป็นคนที่รักครอบครัว ดูเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลาที่คุณได้คุยกับคนนี้ คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังดื่มน้ำนะคะ ในงานเลี้ยงอยู่นะตรงนี้เนาะ เออ แล้วมันก็เป็นการคุยกันแบบชิลๆแบบเออ แนะนำทักทายคุยกัน แล้วเขาอาจจะ feel moment ได้ถึงความสนุกของคุณ ความเป็นกันเอง ความดูสบายๆของคุณในบางเรื่องนะคะ แล้วมันทำให้เขาชอบนะ เขารู้สึกความน่ารักของคุณตรงนี้นะคะนะ เขาไม่รู้สึกอึดอัดเลย ในตอนที่เขาได้คุยกับคุณหรือว่าเขาได้เจอกับคุณนะคะ เขารู้สึกแบบมันมีความสุขนะกับกับการคุยกับคุณตรงนี้นะคะ อยากคุยแล้วคุยอีกนะ อืม มาดูกันว่าเขาจะ take action อะไรไหมคะ กับการที่เขาหลงไหลคลั่งไคล้คุณเนาะ จริงๆคนนี้อาจจะไม่ได้กล้าทำอะไรนะคะ นอกจากแอบส่องนะ แอบติดตามชีวิตคุณนะคะ แอบดูว่าคุณเป็นยังไง คุณทำอะไรนะคะ คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะ เออ การที่เขาแอบส่องแอบมองแอบติดตามชีวิตคุณอยู่สักระยะหนึ่งเนี่ย เขาจะมีการแสดงออกนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีการเริ่มเข้ามาพูดคุยกับคุณ หลังจากที่เขาแบบมีการแอบสืบชีวิตคุณสักระยะหนึ่งก่อน แสดงว่าคุณกับเขาถ้าได้เจอกันแล้วจะมีการแลก contact นะคะ มีการแลกโซเชียลมีเดียกันก่อน แล้วเขาก็จะไปส่องดูคุณในสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ว่าแบบคุณชอบอะไร คุณเป็นคนยังไง คุณนิสัยยังไงนะคะ แล้วก็จะเริ่มเข้ามาด้วยการแบบกดไลค์ reply story นะคะ หรือแสดงบางอย่างให้คุณได้รู้ว่าแบบสนใจนะ เออ ดูอยู่ชอบ ท้ายที่สุดแล้วแอนรู้สึกว่าก็มีโอกาสที่เขาก็จะเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะสำหรับคนคนนี้เนาะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณทั้งคู่อาจจะได้พูดคุยกัน ซึ่งการพูดคุยกันน่ะ ตรงนี้มันอาจจะเป็นการพูดคุยกันในลักษณะที่แบบ เป็นเชิง เพื่อนก่อน เป็นเชิงกัลยาณมิตรก่อนนะคะ แต่เขาอะน่าจะค่อนข้างชอบคุณนะสำหรับคนคนนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสด้วยนะ ที่ในตอนที่คนคนนี้เขาเข้ามาคุยกับคุณน่ะ ในช่วงนั้นน่ะ ตัวคุณเองอะมีตัวเลือกนะคะ หรือในบางคนน่ะ ถ้ามีแฟนเก่าอ่ะ ก็เหมือนแบบมีแฟนเก่าหรือคนเขาคุยเก่าของคุณน่ะ วนกลับเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกันกับที่คนคนนี้เขาก็เข้ามาสนใจคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ อืม แต่แอนรู้สึกว่าคนที่เลือกกองเนี้ย คุณน่าจะแบบตัดสินใจในการที่ไม่ได้มีใครนะคะ คุณอาจจะตัดสินใจในการที่อยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ แล้วก็อาจจะเทคนเหล่านี้ทั้งคู่ไปนะคะ ด้วยความที่คุณอาจจะรู้สึกว่า คือเป็นเพื่อนดีกว่านะคะ อยู่แบบนี้ไปดีกว่านะคะนะ คุณไม่ได้อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ในเชิงของความรักเนาะ เพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะแอนรู้สึกว่าตัวคุณเองอะน่าจะ กำลัง happy กับตัวเอง แล้วคุณไม่อยากที่จะไปมีความสัมพันธ์ที่ toxic ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน third party นะคะ ประมาณนี้เนาะมันก็เลยทำให้คุณจะเลือกตัดสินใจที่จะแบบอยู่คนเดียวนะคะ มากกว่าเนาะอืมคนเหล่านี้แอนรู้สึกว่าคุณก็จะให้เขาเป็นแบบเพื่อนเนาะจริงๆคุณตัดสินใจอยู่คนเดียวนะคะ คุณไม่อยากมีปัญหา ไม่อยากทะเลาะหรือว่าไม่อยากจะต้องมาแบบเทคนนี้เพื่อที่จะไปคุยกับคนนี้นะคะนะยิ่งแฟนเก่าคุณวนกลับมา คุณก็ไม่ happy อยู่แล้ว เพราะว่าแฟนเก่าคุณน่ะหรือคนคุยเก่าของคุณที่จะวนกลับมาเป็นพลังงานของคนที่ toxic นะคะ หรือเป็นพลังงานของคนที่แบบ ไม่ได้คุณไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นนะในบางคนนะคะ มีโอกาสเนาะที่จะมีคนอีกคนหนึ่งเข้ามานะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เอาอะอยู่คนเดียวดีกว่า แล้วก็คนเหล่านี้คุณก็จะ เขาเรียกว่า คุยสักพัก คุยสักระยะหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะนิ่งๆเงียบๆหายจากคนเหล่านี้ไปนะคะนะเออสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะอืมประมาณนี้นะคะ โอเค จบไปแล้วนะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ จะตรงไม่ตรง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกเนาะโอเค ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย